สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Forest นะครับผม ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม มา เหมือนกับว่านี่จะเป็นหนทางที่เราจะไปเจอลูกเรานะอ่าฮ่า มันต้องใช่แล้วล่ะ ไม่มีข้อกังขาที่จะบอกว่าปฏิเสธนะ เฮ้ย นั่นมัน ประตูเล่กล <laughs> เหมือนจะผมจะได้คีย์การ์ดมาแล้วนี่ไง ปิด อ่า <laughs> อยู่ดีก็ค้างไม่ได้ชั่วขณะ <laughs> อาจจะต้องโหลดแมปนะ น่ากลัวซะเหลือเกิน แต่มันก็ดีกว่าไม่มีแสงสว่างนะ แล้วข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมีถังสีทาแม่งเลย ฮึบ ไปยินขึ้น ทอมมี่ พ่อมาช่วยลูกแล้ว ลูกอยู่ไหนกันน่ะ แต่ถ้าเป็นของจริงนะผมจะไม่ตะโกนแบบนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ข้างในนี้มันมีตัวอะไรบ้าง เฮ้ย <laughs> นึกว่าจะมีอะไร jump scare วิ่งยาวๆเลยทีนี้ <laughs> หลอนเสียงจัง แต่ที่นี่ดูเหมือนจะมีไฟฟ้าอยู่นะ ถังออกซิเจนเพียบเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นประวัติของเด็กผู้หญิงคนนี้นะ ฮึบ อ่าฮะ มีแต่กะละมังอะไรอย่างหนาเนี่ย เอ้ย ทางนี้ไปได้ด้วย เฮ้ย ขโมยกันดั้มตัวนี้เอาไปให้ลูกได้ไหมเนี่ย เหมือนกับว่าเด็กมาหลบซ่อนกันอยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าในนี้น่าจะมีแค่เด็กอะดูจากสิ่งของแล้ว เฮ้ย อ่าไม่มีอะไรนะ <laughs> แอคแอควานไปงั้นแหละ ไม่มีอะไร อ่าฮะเอ้ย นี่มันของดี เฮ้ย เฮ้ย อ่าเงินเอามาใช้กับสิ่งนี้งั้นหรือ เฮ้ย โอ้โห ปั๊มดีรออะไรอ่ะเออ ปั๊ม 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 เก็บจนกว่าจะเก็บไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้แล้ว นี่ไง snack ไง เพียบเลย อืม รวยครับ รวย รวยกดเรื่อยๆ รวยแล้วกดเรื่อยๆ <laughs> มึงมึงจะต่อแถวอย่างนั้นไม่ได้ดิ ดูมันต่อ <laughs> โอ้โหมันต่อเป็นตึกเลยนะ <laughs> อ่ะ เก็บไม่ได้แล้ว มีนี้มีแอลกอฮอล์ด้วย อันนี้อะไร อุ้ย ตู้ ตู้น้ำ ตู้กาแฟครับอันนี้ ในเมื่อไฟฟ้ายังใช้ได้อยู่ไง อืม โห อยากเอากลับบ้าน อันนี้ยังกินได้ด้วยเหรอ ไม่เสียแล้วเหรอวะ โอเค น่าจะคลีนแล้วตรง อ่านั่งได้ด้วย โอ้ มันสบายกว่านั่งที่บ้านเยอะเลยนะ เบาะโซฟานุ่มๆ <laughs> ช่างแม่งไปดีกว่า โอ้โห มีของกินเยอะมาก ของกินฟรีไง โน้ตบุ๊กเหรอ ไม่มีใครใช้หรอก ไร้สาระ แล้วทางนี้ไปไหนเนี่ย เราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เราอยู่ข้างล่างเลยครับ ไม่มีอะไร <laughs> มองเฉยๆ โอ้โหเละหมดเลยอะ เฮ้ยนิตยสารครับ อืม artifact อะไรเนี่ย เปิดไม่ได้ นี่เหมือนจะเป็นห้องพยาบาล เหมือนห้องพยาบาลเด็กๆเลยอะ มันมีจะแบบของเด็กๆอะดูดิ เชียลูกกอก ฆ่ามึง อ่ะ อืมตัวดำเมี่ยมตีลังกาบีบอย <laughs> บีบอยเหรอเออมันกดดันแปลกๆนะความรู้สึกผมนะตอนนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> แล้วนั่นอะไรอ่ะแล้วนี่ทำไมมันตายแปลกๆวะเนี่ย ฮะ นี่ตัวอะไรอ่ะเหมือนหอยทากเลยอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ด้วย เฮ้ย อ้าว ตายแล้วเหรอ แข็งทื่อเลยอ่ะ ต<laughs> ายก็แย่แล้วเอาเป็นว่า สู้ด้วยที่เท่าที่เรามีแล้วกัน เพราะว่า แค่สเปียร์มันน่าจะ เอาได้อยู่ตัวนี้ นี่ปลาเข้าหน้า นี่ไง อาตายแล้วเหรอ โดนสองทีเท่านั้นเองนะ โอ้โหตัวแดงเลย สีแดงแรงฤทธิ์ไงพิชิตแมลงสาบ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ แล้วนี่ไปไหนนะ อันนี้อะไรอ่ะ ยีแหล่งรวมลูกกอก เชี่ยเสียงอะไรวะ แล้วนี่กูกูไม่ได้อ่านเลย <laughs> แม่งเลยตกใจเจอเสียงเมื่อกี้ เฮ้ย มีคนเปิดเพลง เอาไม่ใช่ อ๋อ เช็ดเข้ซาฮาราว่ะ ให้อารมณ์เดียวกับไอ้นี่เลยครับ เอ่อ Umbrella นะ เป็นการทดลองนะทุกคน ทำลายไม่ได้ <laughs> ช่างแม่งไม่ดูหรอก อันนี้ทำลายไม่ได้ <laughs> โอ้โห ก้อนหินมันถล่มลงมานะ กินน้ำจะได้ใจเย็น มันทำไมปิ๊บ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 ไปหมดเลย นี่อะไรนะ เฮ้ย artifact นี่ไงทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ยีนเนาะ หรือปรสิตอ่ะ มันจะมันสวยดีแฮะ ทำลายไม่ได้ด้วย <laughs> อาจจะเป็นเสียงของด็อกเตอร์นะ <laughs> <laughs> สวัสดีครับด็อกเตอร์ เฮ้ยด็อกเตอร์ยังไม่เห็นเรา ไม่เป็นไร หรือเห็นแล้ววะ ทำไมด็อกเตอร์ดู ดูมีอะไรปักเยอะแยะเลย ทำไมด็อกเตอร์โดนธนูปักอ่ะ ใช่ไหมธนูจริงด้วย เอาออกให้แล้วนะ ดูเหมือนเขาจะกลัวเรานะ เฮ้ย อ่ะเฮ้ย เอาไง เอาไง จะสู้ จะสู้หรือไม่ จะสู้หรือเปล่า จะสู้หรือไม่ จะสู้หรือเปล่า อ่า ไม่อยากสู้อ่ะถึงกับคุกเข่าเลย เอา อะไรเนี่ย ทำเสียงไดโนเสาร์เหรอ ฮะ เอาเป็นว่าผมจะไม่ให้เขาทรมานนะ โอเค เออเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ ต้องมาทางนี้ปะ อ่าใช่ด้วย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง artifact <laughs> นี่ไง artifact เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ไอ เฮ้ยไอ้นี่นี่ว่า Daddy Dead เช็ดเค เอา <laughs> เอาพี่เอา มึงมาขโมยลูกกูโดนลูกกูแทงปะเนี่ยฮะ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะเอกสารอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ย มีเทพ มีเทพก็ต้องดูไง ฮึบ อ้าวอ้าว อ๋อยังดูไม่เสร็จยังดูไม่เสร็จ ตกใจหมดเลย นึกว่าบั๊ก อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ไอเครื่องนี้นี่หว่าที่มันยิงเครื่องบินเราแน่ๆเลย ผมพอผมพอจำจำอะไรได้แล้วนะ แม่ มันน่าโมโหจริงๆเลยเพราะมึงนี่แหละแทนที่จะได้ไปฮาวายไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ถังสีเพียบเลย ทางนี้ไปไหนได้อีกปะ โอเคยังไปไม่ได้โอเคเหมือนกับว่าผมต้องเปิด artifact แล้วล่ะ ฮึบ ทอมมี่ ไม่นะลูก ใครทำกับลูกแบบนี้ ใครกัน ใครกันทำกับลูกแบบนี้ ทอมมี่ลูกพ่อ เออหักคอ โอ้ยขอโทษ ขอโทษครับทุกคน ไม่ได้หักคอนะเมื่อกี้หนามมันแทงเข้าไปตรงหัวลูกโอ้ย ทอมมี่ลูก พ่อมาช่วยลูกแล้ว หรือว่า เครื่องนี้มันจะช่วยอะไรลูกได้ โอ้ทอมมี่ลูกลืมตาสิลูก ลืมตา นี่ไงของเล่นลูกอยู่ดีๆของมันก็ครบนะ <laughs> ทอมมี่ลูก พ่อขอโทษ พ่อขอโทษ ไอ้นี่มันอะไรวะ หรือว่า เฮ้ย ไอ้นี่อาจจะ ทิ่มเข้าไปที่ตัวลูกเออ เฮ้ย นี่มันความหวัง นี่มัน ทอมมี่ลูกพ่อพ่อจะช่วยลูกเองทิมทิม ทิมแทง ฮึบ ทิมไหนต่อตรงไหนต่อ อ่ะหน้าอกครับ อ่าเรียบร้อย ฮึบ เอาเชื่อมาที่ artifact นะ อ่า เหมือนกับว่าต้องเอาอะไรมาแทนนะครับ ทอมมี่แข็งใจไว้ก่อนนะลูก แล้วนี่อะไรวะ pony <laughs> unicorn โอเค เฮ้ยเราต้องรีบแล้วครับ ต้องช่วยลูกเราให้ได้